แต่เก่า
นี่ ดู จะกินนมแล้ว
อืม ไปละ เยอะจังเลยเดี๋ยวแห้งกินแม่
สี่ตัวเหลืออยู่สามตัว เอาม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 า เอาหูดำจนมองไม่เห็น <laughs> นึกว่าอยู่ฝั่งโน้นด้วย <laughs> นี่ดูตัวนี้ โอ้โห กินนม นี่ วันนั้นน่าจะเป็นไอตัวที่นอนกินนมอยู่เนี่ย ที่เราถ่ายวันนั้นน่ะ
นอน
เอาเอาเอา
แย่งเดี๋ยว
เอา แย่งกันแล้วแย่งกันแล้ว ดู ด่างกับด่างไม่ยอมกัน
ดื้อแท้
เอาเอา
หากิน ตัวนั้นนะจะนอนกินนะกินหลายให้ได้กินโพนพอ กินตัวนั้นย่านมีท่า
เรามาเลือกกันดีกว่าว่าจะเอาตัวไหน ที่ถ่ายคลิปวันนั้นตัวนี้นะ นี่นี่นี่ จำเนี่ยจำลายก็ได้ นี่นี่นี่ดูซะก่อน ทุกคนคิดว่าตัวไหนดี เนี่ยตัวเนี้ยที่ชอบเล่นกล้องเนี่ยดูเนี่ยนะดูดิมุดเข้าไปแล้ว จะทำยังไงดี แม่ไม่ให้เลี้ยง <laughs> พ่อกับลูกก็จะเลี้ยง มุดกินนมไม่เห็นหน้าเลย
เออมือแม่แกงมัน
ฮะ
หัน
ดูลายเขาด้วยกันนี่ดู เป็นสัญลักษณ์มากเลยตัวนี้ ว้าย
เอาออก ถ่ายอะไรเนี่ย
ดูกินนม ดำมาก <laughs> ไม่สังเกตก็ไม่เห็นนะเนี่ย
กินมาดังมาดาวนะ
จุ๊บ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 เลย รอให้กินนมเสร็จก่อนไหม กินนมอิ่มก่อน กินนมอิ่มก็จะ นอนกันอีกแหละ
เห็นไปละอีดับแล้ว
ตัวสีดำนี่ปีนขึ้นไป
ดื้อแท้ละดื้อกว่าหมู่ นั่น
อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอ ดู ตัวด่างเงี้ย กินก่อนเพื่อนเลยนะ ยังไม่อิ่มเลย นี่ตัวนี้ อาจจะแอบเอากลับบ้าน <laughs> ไม่ให้แม่รู้ จะไม่ให้แม่รู้ แอบเลี้ยงหมา ขนสีดำดำ กินใหญ่